คุณกับลูก คือครอบครัวเดียวที่ผมมีอยู่ ถ้าไม่มีคุณกับลูกผมอยู่ไม่ได้แน่ ให้อภัยผมเถอะนะครับ
ค่ะ พับให้อภัยคุณ แต่ที่พับให้อภัยคุณเพราะว่า พับเองก็มีส่วนผิด ที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้ พับเป็นคนดึงคุณเข้ามาอยู่ในเกมนี้ เพื่อล้างแค้น แล้วก็เอาคืนคุณพิมพ์ ถ้าพับไม่เริ่มมันตั้งแต่แรก ทุกคนก็ไม่ต้องมาเจ็บปวดแบบนี้หรอกค่ะ พับต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะคะ
ครับ
คุณอย่าเสียเวลากับพับอีกเลย คุณควรจะมีคนที่คุณรัก แล้วก็ได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆสักทีนะคะ เราหย่ากันเถอะนะคะ